ครับครับเช้านี้ก็มาครับจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับตัว พี ไอ นะครับโอเนียตัวนี้นะครับแอปตัวนี้นะครับเพื่อที่จะไปดูว่านะครับตัว พี ไอ Pi นะครับนะครับตัว พี ไอ Pi เนี่ยมีที่ประเทศไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูเลยนะครับ นะครับอ่าตรงนี้นะครับกดเข้ามาแล้วนะครับพอกดเข้ามาแล้วปุ๊บดูตรงนี้ครับ shop เนี่ยครับ อ่า shop ตรงนี้นะเขาได้ทำไว้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นแผนที่เลยครับเราสามารถซูมและเลื่อนดูได้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ประเทศไทยประเทศไทยยังมีน้อยมากเลยนะครับประเทศไทยยังมีน้อยมากเลยนะครับมีแค่นะครับน่าจะเป็นแค่จุดเดียวเองนะเนี่ยนะครับ ดูนี่ครับตัวนี้เวียดนามเห็นไหมครับเวียดนามกัมพูชานี่เยอะมากเลยนะครับ สามารถที่จะช็อปได้อะไรได้เลยนะครับถ้าใครมีแผนการจะไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยแล้ว ทำ เค วาย ซี พร้อมแล้วอะไรแล้วเนี่ย นะครับคาดก็น่าจะนำพายนี้ไปใช้ได้เลยนะครับมาเลเซียก็มีนะครับมาเลเซียนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นในเรื่องของจาการ์ตาเห็นไหมครับนี่ของ ตัวอินโดนีเซียบาเนี่ยครับของอินโดนีเซียนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นของบรูไนนะครับเนี่ยสามารถเลื่อนดูได้สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ประเทศเล็กๆก็มีกันนะครับฟิลิปปินส์ก็เยอะนะครับฟิลิปปินส์ก็เยอะ ไต้หวันเห็นไหมครับนี่ไต้หวันนะครับ ไต้หวันนะครับแล้วก็โอ้โหอันนี้อะไรของเกาหลีเหนือโอ้โหนะครับแน่นกระจุกเลยครับเกาหลีเหนือแน่นกระจุกเลยญี่ปุ่นนะครับเนี่ยญี่ปุ่นก็เริ่มมีแล้วนะครับ เลื่อนดูไปเรื่อยๆครับดูไล่โซนไปเรื่อยๆนะครับไล่โซนออกไปนะครับ เรานะครับมาทางนี้ทางอะไรเนี่ยครับทางอเมริกาใช่ไหมครับมีรัฐต่างๆก็เริ่มทยอยมีกันเห็นไหมครับเม็กซิโกนะครับเม็กซิโก ตัวนี้ฮานาวานะครับ ตัวนี้นะครับโดมิกันนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยฮะตัวนี้กากาลกาลกาลกัตโอ้โหประเทศเอกวาดอร์นะครับอันนี้ทางอเมริกาใต้นะครับทางอเมริกาใต้นะครับ ตรงนี้เราก็เลื่อนดูกันนะครับสามารถดูได้นะ ทั่วเลยนะฮะอันนี้มาโซนยุโรปครับสเปนนะครับ นี่แอฟริกานะครับแอฟริกาก็มีนะครับมีไนจีเรียนะครับ คองโกอะไรเนี่ยประเทศกานูหรือเปล่าฮะเพราะเราก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับไม่ค่อยรู้จักนี่ครับโปแลนด์เห็นไหมครับ แล้วก็ออสเตรียนะครับ อันนี้คือนะครับเนี่ยเข้ามาดูได้เนี่ยก็นี่ทางทางทาง อินเดียนะครับเห็นไหมครับเมียนมาโอ้โหเมียนมาก็เยอะนะเมียนมาก็เยอะนะครับเนี่ยครับอินโดนีเซียนี่เยอะเลยครับฟิลิปปินส์นะครับเนี่ยเห็นดูครับภาพจะเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับนี่คือนะครับ ทางแอปตัวนี้นะครับทาง พี ไอ ได้นะครับทำไว้ว่าเริ่มนะครับชุมชนเริ่มเกิดที่ไหนบ้าง นะครับ ในประเทศไทยอาจจะพึ่งนะครับอาจจะกำลังอยู่ในช่วงนะครับแต่ก็ยินดีกับประเทศไทยนะครับที่ข้อบทกฎหมายนั้นได้มีทางรัฐบาลประกาศเรียบร้อยแล้วว่านะครับพร้อมเป็นศูนย์กลางของนะครับ เงินดิจิตอลนะครับเงินดิจิตอลต่างๆเนี่ยก็เป็นข่าวที่ดีมากเลยนะครับ เพราะประเทศไทยที่ยังไม่ได้เชื่อมเพราะติดข้อกฎหมายนะครับ ในเรื่องของตัว Pi นะครับ เดี๋ยวถ้าประเทศไทยเชื่อมได้ชุมชนก็เริ่มแตกขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ หรือเราวางแผนจะไปเที่ยวนะครับ แถวเวียดนามนะครับ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซียนะครับ ถ้า เค วาย ซี ตัว Pi ไว้พร้อมแล้ว ก็สามารถที่จะนำ Pi นั้นไปช็อป ไปใช้จ่ายนะครับ ในจุดที่เขามีก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คืออีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ที่เราสามารถเข้ามาศึกษาในแอปพลิเคชันนะครับ ที่ทาง Pi ได้จัดเตรียมไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ